ขอบพระคุณท่านประธานครับจัตุรงค์ เสริมสุขสมาชิกวุฒิสภา วันนี้ผมมีเรื่องที่จะนำความทุกข์ของชาวตำบลช่องแคอำเภอตาคีจังหวัดนครสวรรค์มากราบเรียนหารือ กับท่านประธานเพื่อแจ้งไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม เราทราบกันดีอยู่นะครับว่าเมื่อ100 กว่าปีที่แล้ว พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทานที่ดิน เพื่อสร้างทางรถไฟไปสุดเหนือสุดใต้สุดอีสานแล้วก็ทุกๆภาค แน่นอนครับการสร้างทางรถไฟต้องมีกรรมกรหรือกุลี สร้างทางรถไฟ สุดตรงไหนนอนตรงนั้นพักตรงนั้นแล้วก็ตั้งถิ่นรกรากตลอดมาอยู่ตรงนั้น 60-80 ปีมาแล้ว ที่ตำบลช่องแคก็เช่นเดียวกันครับ ประชาชนซึ่งเป็นกุลีเป็นลูกน้องของการรถไฟ สร้างทางรถไฟแล้วก็ตั้งถิ่นฐานพักอาศัยอยู่ที่ตำบลช่องแคอำเภอตาคีจังหวัดนครสวรรค์เรื่อยมาบนที่ดินของการรถไฟ มากกว่า 60 ปีถึง 80 ปี ตลอดระยะเวลาที่อยู่กันมามีความเจริญรุ่งเรืองดี มีค่าเช่าในราคาถูกครับ ปีหนึ่งเสียไม่กี่ร้อยบาทจนถึงพันกว่าบาท แต่เมื่อประมาณ10 กว่าปีที่แล้วการรถไฟ คิดที่จะสร้างรายได้ ในเชิงพาณิชย์ประกาศขึ้น ค่าเช่าที่ดิน ที่ลูกหลานคนของการรถไฟเองกุลีเองพักอาศัยอยู่ จำนวนมากเกือบ300หลังคาเรือนขึ้นไปอีก 100% ใครไม่จ่ายค่าเช่าก็เคยถูกดำเนินคดีมาแล้ว ทางสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนภาคเหนือตอนล่างได้ไปพบกับประชาชนที่ตำบลช่องแคอำเภอตาคีจังหวัดนครสวรรค์ได้รับการร้องเรียนโดยนายกเทศมนตรีในสมัยนั้น ร้องเรียนแทนชาวบ้านซึ่งมีชาวบ้านลงชื่อมาอีกประมาณ200กว่าราย เขามีความรู้สึกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมรวมทั้ง ประมาณ10 กว่าปีที่ผ่านมาหลังจากต้มยำกุ้งเป็นต้นมาประชาชนเดือดร้อน ปัจจุบันตำบลช่องแคค้าขายเพียงตลาดเช้าประมาณ 11 โมงทั้งตึกแถวบ้านเรือนทั้งหมด ปิด ไม่มีร้านค้าไม่มีร้านทองไม่มีธนาคารเคยมีธนาคารแต่ก็ปิด ทำการไปแล้ว หลังจากที่สมาชิกวุฒิสภาเชิญท่านผู้ว่าการรถไฟลงไปดูพื้นที่โดยตัวเองท่านผู้ว่าลงไปดูพื้นที่แล้วท่าน ตบอกครับท่านบอกว่าแบบนี้ประชาชนมีความทุกข์แน่นอนจะต้องลดราคาค่าเช่าคืนให้กับประชาชนเพราะว่าสถานการณ์ตำบลช่องแค เศรษฐกิจย่ำแย่มาก แต่หลังจากระยะเวลาผ่านมา3 ปีที่ท่านผู้ว่าให้สัมภาษณ์ทางสื่อมวลชนไปแล้ว ยืนยันกับประชาชนชาวตำบลช่องแคไปแล้ว3 ปีผ่านมากลับไม่มีการแก้ไขปัญหาดังกล่าว หลังจากสมาชิกวุฒิสภาเชิญตัวแทนของการรถไฟมาร่วมประชุม ได้รับคำตอบครับ ลดค่าเช่าลง 50% ชาวตำบลช่องแคเลี้ยงฉลองครับเอาไอศครีมมากินกันเยอะแยะทั้งตำบลเลยครับ ขณะที่ทานไอศครีมอยู่อยู่ๆก็ร้องไห้กันออกมาเพราะข่าวที่ได้เพิ่มเติมมาก็คือการลดราคา 50% สำหรับค่าเช่านั้นไม่ได้ลดให้กับผู้เช่าเดิมซึ่งมีเกือบ300หลัง แต่จะเป็นการลดค่าเช่า 50% ให้เฉพาะผู้เช่ารายใหม่เท่านั้น ผมเองบอกกับการรถไฟว่าผู้เช่ารายใหม่ไม่มีครับพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยเป็นผู้เช่ารายเก่าทั้งหมด300กว่าหลังคาเรือน การรถไฟเพิกเฉยไม่ดำเนินการแก้ไข3ปีผ่านมาสุดท้ายมีข่าวว่าการรถไฟจะให้เอกชนมาเหมาเช่าพื้นที่ทั้งหมด ในราคาที่ได้รับราคาลด 50% แน่นอนครับเอกชนที่มาเหมาเช่าพื้นที่ก็จะไปเรียกเก็บกับประชาชนชาวตำบลช่องแคในราคาเดิมหรือลดลงกว่าเดิมเล็กน้อย ที่ดินอันนี้เป็นที่ดินของหลวงเป็นที่ดินที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทานให้การรถไฟเพื่อสร้างประโยชน์ให้กับประชาชน ถ้าการรถไฟยังเป็นเช่นนี้อยู่การปฏิรูปประเทศ เกี่ยวกับเรื่องการพัฒนา เรื่องศักยภาพของหน่วยงานของรัฐหรือกระบวนการยุติธรรมกฎหมาย แน่นอนครับไม่มีทางที่จะประสบความสำเร็จได้นี่คือความทุกข์ของประชาชนชาวตำบลช่องแคผมนำกราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาเพื่อนำเรียนไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมได้โปรดกรุณาลงมาแก้ไขปัญหา อย่าให้เจ้าหน้าที่ของการรถไฟดึงเรื่องนี้เอาไว้เพื่อผลประโยชน์ของการรถไฟเท่านั้นขอบพระคุณครับ